เมื่อเวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่ง ของวันที่ 27 มกราคม 2569 ที่พิกัดตะเข็บชายแดนจังหวัดตราด ผมได้รับรายงานจากแหล่งข่าวภาคสนามว่า ท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ของรถขุดดินที่ดังสนั่นข้ามพรมแดนจนแสบแก้วหู และฝุ่นควันที่คละคลุ้งปกคลุมพื้นที่ฝั่งตรงข้าม บ้านท่าเส้นหนองรีและชำราก ผมทราบมาว่า นี่ไม่ใช่เพียงการปรับหน้าดินเพื่อการสัญจรทั่วไป อย่างที่หลายคนเข้าใจกันเสียแล้ว แต่ภาพถ่ายดาวเทียมที่สำนักข่าวรอยเตอร์เพิ่งเผยแพร่ออกมา กลับยืนยันถึงการขุดคูสนามเพลาะเชิงยุทธวิธีทรงฟันปลา ที่มีความยาวพาดผ่านแนวป่ากว่า 1 กิโลเมตร ทั้งลึกและคดเคี้ยว ราวกับงูดินที่ซุ่มซ่อนพิษ โดยมีระยะประชิดติดแผ่นดินไทยเพียง 500 เมตรเท่านั้นครับ ความสงบที่น่าขนลุกเช่นนี้ ผมอดสงสัยไม่ได้เลยว่า เรากำลังเผชิญกับแผนลวงหรือความประมาทกันแน่ เพราะโบราณท่านว่า น้ำนิ่งไหลลึก ซึ่งมักแฝงไปด้วยอันตรายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าทำไมกิจกรรมนี้ต้องมาเกิดขึ้นเอาตอนนี้ และเหตุใดต้องเจาะจงที่จังหวัดตราด ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่แพร่สะพัดราวกับไฟลามทุ่งในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ว่า สมเด็จฮุนเซนได้วางหมากแผ่อิทธิพลเข้าควบคุมยุทธศาสตร์ เหนือพื้นที่ตราดไว้เบ็ดเสร็จแล้วครับ แต่สิ่งที่สร้างความฉงนและชวนให้ผมต้องพิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการมากที่สุด กลับเป็นท่าทีของกองทัพไทยเราเองนี่แหละครับ ผมเห็นพลเรือตรีปราศรัยโฆษกกองทัพเรือ ได้ออกมาแถลงการผ่านสถานีโทรทัศน์ท็อปนิวส์ด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยอย่างมีนัยสำคัญว่า กิจกรรมดังกล่าวยังเกิดขึ้นในเขตอธิปไตยของกัมพูชา และยังไม่มีการรุกล้ำอธิปไตยของไทย ทว่าภายใต้กลยุทธ์ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนั้น ผมได้รับข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งข่าวกรองทางทหารที่ไม่อาจเปิดเผยนามได้ระบุว่า แท้จริงแล้ว สงครามเงียบครั้งนี้รุนแรงกว่าที่ปรากฏบนหน้าจอทีวีมากนัก มีรายงานการซุ่มประสานงานอย่างลับๆ ระหว่างหน่วยรบพิเศษของไทยและสหรัฐอเมริกา พร้อมด้วยการติดตั้งเทคโนโลยีตรวจจับความร้อนขั้นสูง และอากาศยานไร้คนขับหรือแคมป์เพื่อเฝ้าสังเกตการทุกฝีก้าว ตลอดจนแผนการตั้งรับด้วยอาวุธลับมหาศาล ซึ่งถูกเก็บงำไว้ในเงามืดครับ นี่คือการอดทนเชิงยุทธศาสตร์ตามตำราพิชัยสงคราม หรือเป็นเพียงไซเต็กหรือกับดักขนาดใหญ่ที่ขุดไว้เพื่อรอให้ฝ่ายตรงข้ามเผยไตออกมากันแน่ ทุกท่านครับ ผมมองว่าแนวรบที่ตราดในวันนี้ คือจุดยุทธศาสตร์ที่ขยับเข้าใกล้จุดเดือดของสงครามเข้าไป ทุกที การขุดสนามเพลาะทรงฟันปลานี้ ในทางทหารระดับสากลตามรายงานของ Fox News มองว่าเป็นรูปแบบการเตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบในระยะประชิด เพื่อลดทอนอำนาจทำลายล้างจากปืนใหญ่และระเบิดทางอากาศโดยเฉพาะ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เริ่มสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของพายุที่กำลังตั้งเค้า เมื่อทหารกัมพูชายังคงขยับกำลังพลเข้าประชิดแนวเขตแดนอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย หากสัจธรรมที่ว่า Si vis pacem para bellum หรือหากต้องการสันติภาพจงเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจที่มีน้ำหนัก สิ่งที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดในบ่ายวันนี้ ก็เปรียบเสมือนเข็มนาฬิกาแห่งโชคชะตา ที่กำลังนับถอยหลังสู่จุดเดือดที่ไม่มีใครคาดคิดครับ เบื้องหลังเสียงเครื่องจักรที่แผดคำรามดังกึกก้องณจังหวัดตราดนั้น หากผมพิจารณาให้ลึกซึ้งลงไปถึงชั้นเชิงทางการทูต ผมจะพบว่านี่คือกระดานหมากรุกระดับโลก ที่สมเด็จฮุนเซนกำลังเดินหมากอย่างเหี้ยมเกรียมและรัดกุมที่สุด ยุทธวิธีที่ตำราพิชัยสงครามโบราณ เรียกว่า ยืมทางทำลายศัตรู ถูกนำมาประยุกต์ใช้อย่างแนบเนียน ผ่านสงครามข้อมูลข่าวสารที่แยบยลตามรายงานเชิงลึกจากสำนักข่าวอัลจาซีราที่เผยให้เห็นภาพของคณะสงฆ์กัมพูชา คณะนำพานักข่าวต่างชาติ เดินสำรวจรอยร้าวบนอิฐหินของปราสาทพระวิหาร และวัดแก้วสิกขาคี สวาราครับทุกท่านครับ ผมยืนยันว่า นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของแรงศรัทธาหรือความเชื่อทางศาสนาแต่อย่างใด แต่มันคือการขุดกับดักทางศีลธรรม หรือกับดักทางตัน เพื่อจงใจตราหน้าให้ประเทศไทยเรา กลายเป็นผู้รุกรานโบราณสถานของโลก ในสายตาของประชาคมระหว่างประเทศอย่างน่าเจ็บแสบ อย่างไรก็ตาม รอยร้าวที่แท้จริง ซึ่งดูจะปริแยกยิ่งกว่าอิฐหินเหล่านั้น กลับซ่อนอยู่ในกระเป๋าเงินที่ว่างเปล่าของรัฐบาลกัมพูชา ข้อมูลจากรายงานลับทางการเงินที่ทางบลูมเบิร์กเคยตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจ ถึงการประกาศขายสัญชาติด้วยมูลค่าสูงถึง 96 ล้านดอลลาร์สำหรับการบริจาค หรือ 31 ล้านดอลลาร์สำหรับการลงทุน ผมมองว่านี่คือใบเสร็จชิ้นสำคัญที่มัดตัวอาการถังแตกจากการถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอย่างหนักหน่วง เมื่อเสถียรภาพภายในงอนแง่ ประหนึ่งบ้านหลังคารั่วท่ามกลางพายุฝน กองทัพจึงต้องเร่งสร้างศัตรูร่วมนอกประเทศ เพื่อดึงมวลชนให้เป็นหนึ่งเดียวกันครับ นี่คือสูตรสำเร็จของระบอบอำนาจนิยมที่กำลังจนมุม การใช้ความขัดแย้งชายแดนเป็นม่านบางตาผืนใหญ่ เพื่อปกปิดความล่มสลายทางเศรษฐกิจที่มิอาจปฏิเสธได้ การเผชิญหน้าในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเส้นเขตแดนบนแผนที่เพียงอย่างเดียว แต่ผมมองว่ามันคือความพยายามเปลี่ยนพื้นที่ให้กลายเป็นโซนสีเทา ซึ่งกฎหมายระหว่างประเทศถูกท้าทายด้วยลำกล้องปืน ผมได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวกรองทางทหารระบุว่า หากกลยุทธ์เบี่ยงเบนความสนใจนี้สำเร็จผล โลกอาจจะได้เห็นการปะทะที่ถูกจัดฉากหรือ Stuff Life ขึ้น เพียงเพื่อต่อลมหายใจและความอยู่รอดของอำนาจทางการเมือง โดยมีเลือดของทหารเลว เป็นเครื่องเซ่นสังเวย ให้กับแผนการสืบทอดอำนาจที่กำลังจะพังทลาย ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงคำถามสำคัญนี้ ผมอยากรู้ว่าคุณมองสถานการณ์เผชิญหน้าที่ชายแดนครั้งนี้อย่างไร ถ้าคุณสนับสนุนให้กองทัพไทยใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน เพื่อบดขยี้ผู้รุกราน และสั่งสอนให้เขารู้สำนึกว่า อย่ามาแหย่หนวดเสือ ช่วยกันกดติดตาม กดสมัครสมาชิก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดแล้ว พิมพ์เลข 9 ลงในช่องคอมเมนต์เพื่อแสดงพลังครับ แต่หากคุณมองว่าศึกครั้งนี้ไม่ธรรมดา และเชื่อว่าฮุนเซนกำลังซ่อนเขี้ยวเล็บด้วยแผนซ้อนแผน หรือนี่อาจจะเป็นกับดักอันตรายที่ดึงให้ไทยต้องตกหลุมพรางของสงครามที่ยืดเยื้อ และซับซ้อนกว่าที่เห็น ให้พิมพ์เลข 1 ลงในคอมเมนต์ครับ ทุกตัวเลขคือเสียงสะท้อนจากมุมมองของคนไทย และผมอยากได้ยินเสียงจากคุณมาวิเคราะห์กันต่อว่า ระหว่างแสนยานุภาพที่ดุกับกลยุทธ์ที่แยบยลอะไรจะเป็นตัวตัดสินชะตากรรมของพื้นที่ทับซ้อนแห่งนี้ อย่ากระพริบตาเด็ดขาดนะครับ เพราะตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยครับ ณ วินาทีนี้โฉมหน้าของพื้นที่ทับซ้อนรอบปราสาทพระวิหารที่เราเคยรู้จักในฐานะจุดท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และสัญลักษณ์แห่งอารยธรรม ได้แปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง กลายเป็นฐานทัพถาวรอย่างเต็มรูปแบบไปเสียแล้ว แหล่งข่าวกรองภาคสนามของผมรายงานว่า กองทัพกัมพูชาในเวลานี้ได้ละทิ้งการใช้ไม้ซุงหรือวัสดุชั่วคราวแบบเดิมๆไปหมดสิ้น แต่กลับหันมาใช้การเทคอนกรีต เสริมเหล็ก และหินแกรนิตขนาดใหญ่ เพื่อสร้างบังเกอร์ที่ทนทานต่อแรงระเบิดจากปืนใหญ่หนักครับ ผมมองว่านี่ไม่ใช่การเตรียมพร้อมเพื่อป้องกันตัวตามปกติธรรมดาตามแนวชายแดน แต่มันคือการลงหลักปักฐานเพื่อยึดชัยภูมิอย่างถาวร ประหนึ่งการสร้างกำแพงเหล็กที่ไม่อาจสั่นคลอนได้ ในการยกระดับขีดความสามารถทางอาวุธครั้งนี้ สิ่งที่น่าตระหนกที่สุดตามข้อมูลจากนิตยสารด้านความมั่นคงระดับโลก อย่าง Jane's Defense Weekly คือการปรากฏตัวของอาวุธใหม่เอี่ยมที่ส่งตรงจากสายพานการผลิต ทหารกัมพูชาได้รับแจกจ่ายปืนกลเบา Norinco แบบ 81 LMG และเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตร
รุ่น Norin LG4 ซึ่งคุณทราบไหมครับว่า หลายกระบอกยังคงมีพลาสติกหุ้มไว้อย่างแน่นหนา ชนิดที่ว่ากลิ่นน้ำมันเครื่องจากโรงงานยังไม่ทันจางหาย สะท้อนถึงการสนับสนุนทางทหารจากมหาอำนาจภายนอก ที่ทะลักเข้ามาอย่างผิดสังเกต ขณะที่ทหารใหม่ แม้จะถูกติดอาวุธด้วยปืนกล RPK รุ่นเก่าจากคลังสำรอง แต่ความน่ากลัวที่แท้จริงกลับซ่อนอยู่ในความละเอียดรอบคอบของการซ่อมบำรุง โดยเฉพาะภาพการขัดถูหัวกระสุน RPG-7 อย่างพิถีพิถัน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทำลายล้างยานเกราะ ซึ่งดูจะขัดกับวิสัยการซ้อมรบตามปกติอยู่ไม่น้อยทีเดียวทุกท่านครับ วันที่ 27 มกราคม 2569 วันนี้นี่เองที่ความตึงเครียดพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุด เมื่อคลิปวิดีโอการฝึกซ้อมยิงกระสุนจริง หลุดรอดออกมา พร้อมคำขวัญที่บาดลึกว่า ฝึกเพื่อรบและปกป้องแผ่นดิน ท่ามกลางบรรยากาศที่พร้อมจะระเบิดเป็นจุณได้ทุกเมื่อ ทันใดนั้น เหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกือบจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวก็เกิดขึ้น เมื่อรถแบ็คโฮของทหารไทย เกิดไฟลัดวงจรและไฟไหม้ลุกโชนใกล้แนวพรมแดน วินาทีนั้น กองกำลังทั้งสองฝ่ายก้าวเข้าสู่สถานะ alert สีแดงในทันที ปืนทุกกระบอกถูกปลด safety และหันปากกระบอกเข้าหากันครับ
ความผิดพลาดทางเทคนิค เพียงเส้นยาแดงผ่าแปดเช่นนี้ เกือบจะกลายเป็นชนวนเหตุของสงครามเต็มรูปแบบ อย่างที่ไม่มีใครอยากให้เกิด บทวิเคราะห์ทางยุทธวิธีระบุว่า การใช้คอนกรีตเสริมเหล็กควบคู่ไปกับการกระจายอาวุธต่อสู้รถถังอย่างเป็นระบบ แสดงให้เห็นชัดเจนว่า กัมพูชากำลังเตรียมรับมือกับสงครามป้อมปราการหรือ Fortress Warfare เพื่อเป้าหมายในการตรึงกำลังทหารไทยไว้ในเขตพื้นที่สูง ขณะที่อาวุธใหม่ที่ยังอยู่ในห่อพลาสติกเหล่านั้น คือการทำสงครามจิตวิทยาเพื่อข่มขวัญว่าพวกเขานั้นพร้อมรบ ยาวนานและมีกระสุนสำรองไม่อั้นในคลังแสงที่โลกยังไม่เคยเห็น ท่ามกลางกลิ่นอายดินปืนที่เริ่มอบอวลคละคลุ้งไปตามแนวตะเข็บชายแดนในขณะนี้นะครับ ความเคลื่อนไหวที่แหลมคมและน่าจับตาที่สุด กลับไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในสนามเพลาะอันสมบุกสมบันเท่านั้น แต่กลับปรากฏให้เห็นชัดแจ้งภายในห้องโถงอันหรูหราวิจิตรของพระราชวังวิมานสามัคคี เมื่อสมเด็จฮุนเซนในฐานะประธานวุฒิสภาผู้ทรงอิทธิพล ปรากฏต่อสายตาชาวโลกผ่านรายงานของสำนักข่าว BBC ขณะให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตลาว โดยท่าทีที่เคร่งขรึมและเปี่ยมด้วยบารมีครับ
ผมมองว่าการปรากฏตัวครั้งนี้ไม่ใช่เพียงภารกิจทางการทูตตามจารีตประเพณีทั่วไป แต่มันคือการคำนวณที่เยือกเย็นดุจน้ำแข็ง เพื่อส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ไปยังมหาอำนาจทุกขั้วครับ นี่คือการทลายข่าวลือด้วยหมัดฮุกทางการเมืองที่รุนแรงที่สุด เพราะในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ข่าวลือเรื่องอาการป่วยหนัก หรือแม้กระทั่งการเสียชีวิตของบุรุษเหล็กแห่งกัมพูชา ถูกโหมกระพือให้แพร่สะพัดราวกับไฟลามทุ่ง เพื่อหวังสร้างความระส่ำระสายให้เกิดขึ้นภายในกองทัพ ทว่าการสบตาผู้มาเยือนอย่างแน่วแน่ และการย่างก้าวที่มั่นคงภายใต้หลังคาพระราชวังวิมานสามัคคี คือการสวนกลับแบบเชือดนิ่มๆ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่า เขายังคงเป็นวาทยกรผู้ถือไม้บาตอง ควบคุมวงดนตรีออเคสตราแห่งสงครามนี้ อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แหล่งข่าววงในที่คลุกคลีกับสายความมั่นคงระบุกับผมว่า นี่คือยุทธวิธีเชิงจิตวิทยาที่ลึกซึ้ง เพื่อย้ำเตือนให้ทราบว่าคำสั่งรุกคืบ ทุกฝีก้าวที่ชายแดนตราดและปราสาทพระวิหารนั้น ล้วนกลั่นมาจากมันสมองของผู้นำที่โบราณเขาว่า ขิง ยิ่งแก่ยิ่งเพชร และไม่เคยคิดที่จะอ่อนข้อให้ใครหน้าไหนทั้งสิ้นครับ หากเราจะมองหาเงาสะท้อนจากประวัติศาสตร์
ผมว่าคุณคงจะจำสูตรสำเร็จที่เรียกว่ามาเคียเวลลีได้ดีนะครับตามที่นิตยสาร The New York Times เคยวิเคราะห์ไว้ ถึงเหตุการณ์ระดมพลครั้งใหญ่ของรัสเซียประชิดพรมแดนยูเครนเมื่อปี 2021 ผมจะพบความคล้ายคลึงที่น่าขนลุกประหนึ่งเงาตามตัว ทั้งการขุดสนามเพลาะอย่างเร่งด่วน การจัดฉากซ้อมรบด้วยอาวุธใหม่ และข่าวลือเรื่องสุขภาพของผู้นำ ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบของศาสตร์แห่งการอำพรางและหลอกล่อตามตำราโซเวียต ที่กัมพูชากำลังนำมาใช้อย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างสภาวะตึงเครียดสูงสุด โดยมีเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ 2 ประการ นั่นคือการบีบคั้นบนโต๊ะเจรจา เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่ต้องการ และการเบี่ยงเบนความสนใจจากการเตรียมหมัดเหล็กหรือ Steel Fist ที่จะจู่โจมแบบสายฟ้าแลบในจุดที่ไม่มีใครคาดคิด ซึ่งนี่คือชั้นเชิงที่เรียกว่าซ่อนดาบในรอยยิ้มอย่างแท้จริงทุกท่านครับ ความหยิ่งผยองทางการทูตในครั้งนี้อาจเป็นจุดจบของการเจรจาได้เช่นกัน จุดพีคที่สร้างความขุ่นเคืองและบาดลึกในใจคนไทยคือคลิปวิดีโอที่กลายเป็นไวรัลและถูกพูดถึงอย่างมากในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ซึ่งเคยให้เห็นจังหวะที่สมเด็จฮุนเซนแสดงท่าทีเมินเฉย ไม่รับไหว้ผู้ว่าราชการจังหวัดของไทย ในระหว่างการพบปะอย่างไม่เป็นทางการครับ ผมมองว่าความหยิ่งผยองนี้ไม่ใช่เรื่องของนิสัยส่วนตัว แต่มันคือสัญลักษณ์ทางการทูตที่สื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ว่าแก้วที่มันร้าวแล้ว ยากจะประสาน และมิตรภาพในอดีตนั้นได้ขาดสะบั้นลงแล้ว เมื่อการทูตถูกแทนที่ด้วยความเย็นชา สนามรบจึงมักกลายเป็นทางออกสุดท้ายที่เหลืออยู่บนกระดานนี้ บทวิเคราะห์เชิงลึกจากหน่วยข่าวกรองชี้ชัดครับว่า การวางระบบป้องกันภัยทางอากาศ QW102 ไว้บนฐานปราสาทโบราณ ควบคู่ไปกับการปรากฏตัวของผู้นำในวังหลวง คือการผสมผสานระหว่างซอฟต์พาวเวอร์ทางวัฒนธรรมและกฎหมาย เข้ากับฮาร์ดพาวเวอร์ทางทหารได้อย่างลงตัวและน่ากลัวที่สุด กัมพูชากำลังบีบให้ไทยเราเป็นฝ่ายขยับหมากก่อนครับ หากเราเคลื่อนพลรุกคืบ เราจะตกหลุมพรางในข้อหาผู้รุกรานโบราณสถานทันทีในสายตาโลก แต่หากเรานิ่งเฉย สนามเพลาะที่ตราดก็จะค่อยๆรุกล้ำลึกเข้ามาในเขตทับซ้อน ทีละนิ้ว ทีละนิ้ว นี่คือกระดานหมากรุกที่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจหมายถึงการสูญเสียความได้เปรียบไปทั้งภูมิภาคเลยทีเดียว ผลกระทบจากการสะสมกำลังพลในครั้งนี้ ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่เพียงแค่ในค่ายทหาร หรือในสมรภูมิรบเท่านั้น แต่ผมมองว่ามันได้ลามปามเข้าไปถึงห้องนั่งเล่นของทุกครัวเรือนในกัมพูชา ประหนึ่งเงาร้ายที่คืบคลานเข้าหาในยามวิกาล ในยามที่อุณหภูมิทางการเมืองร้อนระอุจนถึงขีดสุดเช่นนี้ รายงานข่าวเชิงลึกจากอมรินทร์ทีวี เผยให้เห็นภาพที่ทั้งแปลกตาและน่าพรั่นพรึง เมื่อเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังในกัมพูชา ต่างพากันวางไมโครโฟน แล้วหันมาคว้าพวงมาลัย ขับรถบรรทุกขนส่งเสบียงอาหารและเวชภัณฑ์อย่างเร่งด่วน จนถึงเวลาตี 2ในตอนกลางคืนของทุกคืน เพื่อส่งต่อให้ถึงมือแนวหน้า ก่อนที่แสงอรุณแรกจะพาดผ่านขอบฟ้าครับ ผมคิดว่าป้อมปราการที่น่าเกรงขามที่สุด อาจไม่ใช่คอนกรีตเสริมเหล็ก แต่คือการเปลี่ยนแรงศรัทธาให้กลายเป็นชัยภูมิ ผมได้รับรายงานจากแหล่งข่าวภาคสนามระบุว่า พระสงฆ์ในพื้นที่ชายแดน ได้กลายเป็นแกนนำในการระดมรับบริจาคยางรถยนต์เก่าจากชาวบ้าน เพื่อนำไปทำเป็นคอกบังเกอร์ เสริมความแข็งแกร่งให้กับที่มั่นทหาร ขณะที่ตามหมู่บ้านติดชายแดนนั้น
ทั้งเด็กและคนชราต่างก้มหน้าก้มตา ขุดหลุมหลบภัยส่วนตัว ภายในรั้วบ้านของตนเองอย่างเงียบเชียบ นี่คือสัญญาณเตือนภัยที่ดังยิ่งกว่าเสียงไซเรน ว่าภาคประชาชนได้รับคำเตือนถึงสงครามที่เลี่ยงไม่ได้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเห็นฝั่งนั้นขยับ ฝั่งเราก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้ครับ ผมได้เห็นการตอบโต้จากราชสีห์แห่งตะวันออก หรือกองทัพไทยเรานั้น เป็นไปอย่างสุขุมแต่เฉียบขาด รายงานล่าสุดจากสถานีโทรทัศน์ท็อปนิวส์ระบุว่า หน่วยบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้สั่งการให้หน่วยปืนใหญ่ และกองพันยานเกราะ เข้าประจำการในระดับความพร้อมสูงสุดตลอด 24 ชั่วโมง การเคลื่อนกำลังครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการสำแดงเดชเพื่อข่มขวัญ แต่เป็นการวางหมากเพื่อรอจังหวะสวนกลับแบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน หากมีการรุกล้ำอธิปไตยของไทยเราแม้เพียงนิ้วเดียว ทุกท่านครับ ท่ามกลางความตึงเครียดที่แทบจะระเบิดออกเป็นจุณได้ทุกวินาที คลิปวิดีโอทหารกัมพูชาที่ล้อมวงกินหอยลีหา ซึ่งกลายเป็นไวรัลในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ กลับสะท้อนภาพลักษณ์ที่ย้อนแย้งอย่างยิ่ง นักวิเคราะห์ความมั่นคงมองว่า นี่คือสงครามจิตวิทยา
หรือ psychological warfare ที่แยบยลเพื่อรักษาขวัญกำลังใจทหารใหม่ ที่กำลังเผชิญหน้ากับมัจจุราชที่อยู่เบื้องหน้า ทหารหนุ่มเหล่านี้กำลังถูกผลักเข้าสู่กระดานหมากรุก ที่พวกเขาไม่ได้เป็นคนเดิน และชัยชนะในครั้งนี้อาจไม่ได้วัดกันที่พิสัยการยิงของมิสไซล์ QW102 หรือความทันสมัยของยุทโธปกรณ์แต่อย่างใด แต่อยู่ที่ว่าความอดทนของใครจะพังทลายลงก่อนกัน ในสงครามประสาทครั้งนี้ จากประสบการณ์กว่า 15 ปีที่ผมคลุกคลีอยู่ในแวดวงวิเคราะห์ความมั่นคงระดับภูมิภาค และจากการได้ร่วมสนทนาเป็นการส่วนตัวกับแหล่งข่าวระดับสูงในแวดวงความมั่นคงมาอย่างยาวนาน วันนี้ผมขอเสนอการพยากรณ์ที่อาจสร้างแรงสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วอาเซียน นั่นคือความขัดแย้งทางอาวุธเต็มรูปแบบ มีโอกาสจะปะทุขึ้นภายใน 30 วันข้างหน้านี้ครับ แต่ทุกท่านครับ โปรดเงี่ยหูฟังข้อมูลชุดนี้ให้ดี เพราะจุดระเบิดที่แท้จริงนั้น อาจไม่ใช่จุดที่พวกเรากำลังเพ่งเล็งมองกันอยู่ในขณะนี้เลยแม้แต่น้อย
ผมมองว่าสิ่งที่เห็นที่ชายแดนนั้นในเชิงชั้นเชิงพิชัยสงคราม เขาเรียกว่ากลยุทธ์สับขาหลอก หรือการหลอกล่อให้เขวครับ สนามเพลาะที่คดเคี้ยวยาวกว่า 1 กิโลเมตรที่จังหวัดตราด หรือการเสริมป้อมปราการคอนกรีตที่พระวิหาร ทั้งหมดนี้เปรียบได้กับนกต่อชั้นยอดตามตำราพิชัยสงคราม ที่ขุดเอามาใช้เพื่อดึงกำลังพลส่วนใหญ่ของกองทัพไทย ให้พะวงอยู่กับแนวชายแดนทางบก ในขณะที่สายตาของประชาคมโลก ถูกตรึงอยู่กับบังเกอร์หินหยาบๆเหล่านั้น ทว่าจุดตายที่แท้จริงกลับถูกซ่อนไว้อย่างมิดชิด ภายใต้ม่านคลื่นของอ่าวไทย แหล่งข่าวกรองเชิงลึกที่ผมได้รับรายงานมา ซึ่งสอดคล้องกับบทวิเคราะห์จากนิตยสาร The Diplomat ระบุชี้ชัดว่า เป้าหมายที่แท้จริง คือการปฏิบัติการฉับพลันแบบสายฟ้าแลบ เพื่อเข้ายึดครองพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนทางทะเล หรือ OCA ซึ่งเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ทองคำสีดำจากแหล่งก๊าซและน้ำมันมหาศาลที่ยังไม่ถูกขุดขึ้นมา คุณลองพิจารณาดูเถิดครับว่า นี่อาจเป็นทางรอดเดียวของรัฐบาลพนมเปญมาอุดรอยรั่วทางเศรษฐกิจ หลังจากที่การเร่ขายสัญชาติ เริ่มไม่ได้ผลตามเป้าหมายที่วางไว้ ในขณะที่ทหารไทยเรากำลังจ้องมองปากกระบอกปืน RPG-7 บนยอดเขาสูง แต่ทว่าหน่วยเรือเร็วโจมตี และหน่วยรบพิเศษทางน้ำของกัมพูชา อาจกำลังซุ่มเตรียมการแทรกซึม เข้าสู่พื้นที่ยุทธศาสตร์ทางทะเล ภายใต้เงาของความมืดมิด
ผมมองว่าหมากกระดานนี้คือการเดิมพันด้วยเลือดและทองคำอย่างแท้จริง เมื่อเลือดและน้ำตาของทหารชั้นผู้น้อย ถูกนำมาวางเดิมพันควบคู่ไปกับผลประโยชน์มหาศาลจากทุนต่างชาติ ความนิ่งสงบของกองทัพไทยในเวลานี้ ผมมองว่าอาจเป็นการเตรียมหมัดฮุกที่เจ็บแสบที่สุดเพื่อตลบหลัง หรือในทางกลับกัน มันอาจเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่กำลังถูกลอบโจมตีโดยที่เราไม่รู้ตัวคำถามสำคัญที่ทุกท่านต้องลองตรองดูด้วยโยนิโสมนสิการก็คือ ท่านจะเลือกเชื่อคำปลอบประโลมที่สวยหรูบนเวทีการทูต หรือจะเลือกมองความจริงที่แสนโหดร้ายผ่านลำกล้องปืนที่กำลังหันปากกระบอกมาทางเรา อย่ากระพริบตาเด็ดขาดนะครับ เพราะความจริงมักซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ ที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปเสมอ กดติดตามและสมัครสมาชิกช่องของเราไว้ครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนและข้อมูลเชิงลึกแบบเรียลไทม์เพราะในโลกของสงครามและชั้นเชิงอำนาจ ข้อมูลที่ช้าไปเพียงนาทีเดียว อาจหมายถึงชีวิต